สวยใส ขาว โจ๊ะโพะพอหรือยังคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคูสู่คนยายชมพูสุดสวยจะมาทำอะไรคะวันนี้ยายชมพูสุดสวยจะมารีวิวครีมอีกแล้วค่ะมีแฟนคลับเขียนมาด่าบอกว่า ทำให้หน้ามึงขาวก่อนค่อยมาขายครีมหูขนาดนี้ยังไม่ขาวอีกเหรอคะ ดิฉันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะคะจะได้ขาวโจ๊ะโพะขนาดนั้นมันก็ขาวตามผิวมันค่ะคนเราผิวแบบนี้มันก็ต้องขาวอย่างนี้นะคะแต่ถ้าหน้ามันขาวกว่านี้เกินไปมันก็จะเป็นหน้าวอก เป็นหน้าวอกไหมว่ามันเป็นวอกมันหลอกไหมมันจะขาวเกินไปมันก็จะหลอกมันแบบว่าสีแบบว่าหน้าขาวเกินไปคอดำมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องแบบให้หน้ากับคอเป็นแบบว่าสีเดียวกันใช่ไหมคะนี่มันขาวสวยใสมากเลยนะคะนี่ ใช้ได้เดือนกับอาทิตย์หนึ่งมันดีมากเลยเห็นไหมเห็นไหมมันเห็นผลดีมากๆเลยนะคะใช้ได้เดือนหนึ่งจะ2 อาทิตย์แล้วนะ ได้อาทิตย์หนึ่งกับอีกประมาณ 4-5 วันแล้วนะจะ2 อาทิตย์แล้วนะคะจะบอกให้เห็นไหม สวยใสหมวยเฮงเชงบะเชงบะด้วยสมัยใจเลยค่ะคนไหนสนใจครีมอยากสวยอยากใสสั่งมาเลยนะคะนี่สั่ง1 2 3 4 5ไหม ขายเป็นชุดนะคะขายเป็นชุดหรือจะขายเป็นอันก็ได้ขายเป็นอันก็ได้อันนี้คนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็คือซื้อตัวนี้มาคนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็ตัวนี้คนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็ซื้อมานะคะอย่าลืมสั่งซื้อกับยายชมพูนะคะนี่คือตัวแรกนะคะเป็นชุดนี้คือเป็นชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะบอกไว้ก่อนชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะมีอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวมีอยู่5ตัวชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะ ด่วนยิ่งกว่ารถด่วนบขสรถด่วน99อีก จะเอาขาวขนาดไหนแค่นี้มันก็ขาวสุดสวยแล้วไม่ฝ้ามันออกจะหมดแล้วเห็นไหม มันเหลือไม่กี่นิดเดียวเห็นไหมเหลือนิดเดียวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขาวแค่นี้ก็โอเคแล้วนะจะบอกให้ไหม เลิศสแมนแตนเลยค่ะคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกะเป็นเกลื่อนเป็นตีนกบตีนกาตีนเขียดตีนผัวทักยายชมพูมานะคะทักมานะคะยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะคะคนไหนสั่งครีมกับยายชมพูได้รับสินค้าทุกๆท่านนะคะมีแฟนคลับถามว่ามีโอนปลายทางไหมยายไม่มีค่ะเพราะว่ายายภูไม่มีโอนปลายทางนะคะโอนเงินก่อนโอนเงินเสร็จยายภูส่งของให้ปุ๊บเลยนะคะอย่าลืมติดต่อกับยายชมพูมานะคะส่งแทรกมาค่ะส่งแทรกมาทุกๆท่านนะคะถ้าเป็นแบบว่าในคลิปวิดีโอยายภูไม่ค่อยตอบเท่าไหร่เพราะว่าอะไรถ้าตอบแล้วมันโดนบล็อก ถ้าส่งแทรกมาโอเคยายภูตอบทุกคนนะคะบางคนก็ตอบช้าหน่อยก็อย่าใจร้อนอย่าหนีหายยายภูไปไหนนะคะอย่าด่ายายภูนะ ค่ะส่งแทรกมานะคะยายภูตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะตอบช้าก็อย่าว่ากันนะคะส่งแทรกมานะ คะแต่ถ้าในคลิปวิดีโออ่ะยายภูไม่ค่อยได้ตอบนะคะตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าตอบเยอะมันแบบว่าโดนบล็อกนะคะอย่าลืมนะคะถ้ารักยายชมพูเอ็นดูสงสารยายชมพู add ไลน์มาหายายชมพูส่งแทรกมาส่งข้อความที่เป็น message นะคะเป็น message นะคะส่งมาเลยนะคะยายชมพู แสงจันทร์ใน Facebook หรือว่ายายชมพูพากินพาเที่ยว หรือว่ายายชมพูแสงจันทร์เพจหรือว่ายายชมภูเลิศสแมนแตนนะค้าส่งแทรกมาหรือ add ไลน์ยายชมพูมานะค้าส่ง message มาหายายชมพูนะคะคนไหนสนใจครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งหน้าออร่านะคะไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มียาพิษมันเป็นครีมน้ำนมเป็นครีมบำรุงผิวเป็นครีมทาฝ้านะคะเป็นครีมน้ำนมเป็นครีมบำรุงผิวเป็นครีมทาฝ้าเป็นครีมน้ำข้าวเป็นครีมดอกไม้นะคะอย่าลืมนะคะไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารพิษเจือปนไม่มีแอลกอฮอล์เจือปนนะคะมันเป็นครีมถนอมผิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งถ้าคนไหนอยากสวยอยากใสอยากขาวโจ๊ะโพะ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะตัวนี้ตัวแรกนะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนหลังอาบน้ำนะคะตอนเช้าอาบน้ำเสร็จก็ทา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 ลูบลูบลูบถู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 ไถไถมันก็จะเข้าไปในหน้าของเรานะคะตอนเย็นก็อาบน้ำลูบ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 ถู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 ไถไถมันก็จะเข้าไปในหน้าของเรามันซึมซับเข้าง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าไม่แพ้ไม่เป็นผื่นไม่เป็นคันไม่ร้อนไม่แสบหน้าไม่แดงรับประกันการันตี confirm 1,000,000%นะคะจะบอกให้ยายชมพูใช้มาไหมจากหน้าผีตอนนี้กลายเป็นหน้าสวยใสโจ๊ะโพะแล้วนะคะแต่จะให้ขาวกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วค่ะเพราะผิวของเราผิวแค่นี้ถ้าขาวกว่านี้เกินไปมันจะเป็นกัดผิวของเราไปมันจะเหมือนไมเคิลแจ็คสันมันจะขาวเหมือนไมเคิลแจ็คสันมันจะไม่สวยมันต้องขาวตามผิวเนี่ยตามผิวของเราเห็นไหมขาวกว่ามือเราเห็นไหม ขาวแค่นี้มันโอเคเห็นไหมขาวกว่ามืออีกเมื่อก่อนเอามือกับหน้ามาเทียบกัน หน้าดำคิริมือขาวโจ๊ะโพะบัดเดี๋ยวนี้มือดำ หน้าขาวเห็นไหมขาวเท่านี้โอเคแล้วสวยแล้วหญิงไทยเรานะคะอย่าลืมสั่งมานะคะนี่ตัวที่สองตัวที่สองแก้สิวแก้ฝ้าแก้กระแก้เกลื้อนใช้เป็นประจำหน้าเด็กลง10 ปี ใช้เป็นประจำหน้าเด็กลง10 ปีทำให้หน้าอ่อน หน้าอ่อนหน้าสวยใสออร่าออกเป็นสีชมพูออร่าเลยนะคะใช้เป็นประจำนะคะถ้าคนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าเป็นแต่กระใช้ตัวนี้ได้ ไหน เป็นกระลบรอยตีนกาตีนกบตีนเขียดตีนผัวอยู่ในหน้าเนี่ยลบได้ใช้ตัวนี้ใช้แต่ตัวนี้ก็ได้นะจะบอกให้เนี่ย มันสวยใส แต่ถ้าคนไหนเป็นฝ้าเยอะๆเหมือนยายชมพูอ่ะเป็นฝ้าเต็มหน้าเยอะๆเหมือนยายชมพูต้องใช้เป็นชุด ใช้เป็นชุดมันเห็นผลแบบว่า 100%ใช้เป็นชุดเนี่ยมันเห็นผลเร็วมันเป็นแบบว่า ชุดฝ้ากำจัดฝ้าเร่งด่วนถ้าคนไหนใจร้อนเหมือนยายชมพูเนี่ยใจร้อนอยากให้มันแบบว่าฝ้าหายจากหน้าไปภายในเดือน2 เดือนเนี่ยภายในแบบว่าเห็นไหมเห็นไหมใช้ได้เดือนกว่าๆเดือนหนึ่งกับอาทิตย์กับอีก5 วัน เนี่ยมันเห็นผลมันเป็นชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนมันด่วนยิ่งใหญ่รถด่วนบขสอีกรถด่วน99เคยเห็นไหมรถด่วน99ชิวอันนี้มันด่วนกว่าอีก มันด่วนกว่าอีกมันเห็นผล มันสวย ใช้จริงรีวิวจริงของจริงต้องยายชมพูนะคะ มีแฟนคลับเขียนมาด่าบอกว่ามาหลอกมาต้มมาตุนไม่ได้หลอกไม่ได้ต้มไม่ได้ตุนนะคะรู้ได้ไงว่ายายชมพูหลอกดูจากหน้าสิ ที่รีวิวครั้งแรกหน้าดำมากหน้าผากดำมากตรงเนี่ยตรงจมูกดำมากตรงหนวดดำมากตรงคางเต็มหน้าเลยดำไปหมดเดี๋ยวนี้เห็นไหม ไม่ต้องแต่งหน้าใช้ครีมที่ยายภูรีวิวที่ยายภูขาย confirm การันตีไม่ต้องแต่งหน้า คนไหนที่อคตินะก็แบบว่าหาแต่เรื่องติเรื่องเตือนเห็นไหมจริงๆนะแต่ก็ดีนะที่มีคนมาติว่าตรงนี้ไม่สวยตรงนั้นไม่สวยมันจะได้เป็นกำลังใจเป็นแรงดลบันดาลใจให้เราได้แบบสู้ต่อไปให้เราฮึบต่อไปไงใช่ไหม แต่คนเราก็ต้องรู้จักยอมรับความจริงมั่งเห็นไหมเห็นเขาสวยเลยเห็นไหมเห็นเขาสวยก็บอกสวยใช่ไหม มันแตกต่างมันเปลี่ยนไปนะมันไม่เหมือนตอนนั้นนะเห็นไหมตอนนั้นที่ยายภูยังไม่ใช้ครีมตัวเนี้ยครีมแก้ฝ้าตัวเนี้ยหน้าจะดำมากเลย หน้าดำมากเลยเดี๋ยวนี้หน้าขาวสวยแต่จะให้ขาวสวยแบบว่า โจ๊ะโพะเหมือนแบบขาวแบบไมเคิลแจ็คสันมันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่เพราะอย่างไมเคิลแจ็คสันนะเขาไปทำผิวมาสีผิวมาเราไม่ได้ทำเราแค่ใช้ครีมถนอมผิวเราใช้ครีมกำจัดฝ้า เราใช้ครีมแก้ฝ้า ใช่ไหมมันก็เลยสวยใสได้เท่านี้แหละ ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้เป็นประจำหน้ามันจะเด็กมันจะอ่อนลงอย่าลืมใช้เป็นประจำหน้ามันจะอ่อนลง10 ปีเห็นไหมสวย49แล้วค่ะ มีแฟนคลับเขียนมาด่า อายุ49เหมือน80สาธุยกมือท่วมหัวต่อหน้าพระอาทิตย์พระจันทร์เลยถ้าอายุ80ฉันหน้าตาเท่านี้ ฉันเป็นอย่างก็เป็นคุณหญิงคุณยายวรนาถนี้ฉันก็โอเคแล้วนะจริงๆนะ ยกมือท่วมหัวเลยนะยกมือสาธุเอาถ้าอายุ80ว่าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งแบบเนี้ย อย่าลืมนะ อย่าลืมแอดมาหายายภูนะมาใช้ครีมด้วยกันจะได้สวยใสไปพร้อมๆกันหน้าออกเป็นสีชมพูออร่าสวยใส หมอเฮงเชมบะอย่าลืมนะคะใช้ตัวนี้คนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้านี่ใช้ตัวนี้เป็นเด็กอายุ14-15ก็ใช้ได้มันไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารเสพติดไม่มีอะไรเลยไม่มีแอลกอฮอล์มันเป็นครีมถนอมผิวครีมทาฝ้าฝ้ามันจะออกเนี่ยมันจะไม่ลอกนะมันจะออกไปโดยไม่รู้ตัวเราก็สังเกตหน้าตัวเองมันไม่ทำให้หน้าลอกไม่ทำให้หน้าแดงไม่ทำให้เป็นผื่นไม่ทำให้คัน จริงๆถ้ามันเป็นผื่นถ้ามันลอกถ้ามันหน้าแดงถ้ามันคันยายภูก็เป็นแล้วเพราะยายภูเป็นคนที่แพ้ง่าย แต่เดี๋ยวนี้ยายภูแพ้ความสวยของตัวเองแล้วนะคะ สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุดก็ยายชมพูไงคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะส่งแทรกมาส่งแทรกเข้าใจคำว่าส่งแทรกมาไหมส่ง message มาหายายชมพูนะส่งแทรกส่ง message มาหายายชมพูคนไหนสนใจครีมจริงๆอ่ะส่งแทรกส่ง message มานะคะอย่าลืมนะคะยายชมพูยินดีตอบรับยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะอันนี้ก็เป็นครีมแก้ฝ้าครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง ใช้เป็นฝ้าเป็นสิวเนี่ยใช้ได้นะคะใช้เป็นเซตหรือคนไหนจะใช้แต่ตัวนี้ก็ได้คนไหนไม่เป็นสิวคนไหนเป็นฝ้าใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าอยากว่ากำจัดฝ้าเร่งด่วนก็ต้องเป็นชุดของมันนะคะแต่ถ้าคนไหนใช้เนี่ยอยากเป็นเนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าก็ใช้แต่ตัวนี้ก็ได้หรือใช้แต่ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวนี้ก็ได้มันเป็นครีมแก้ฝ้าหมดทุกตัวนั่นแหละค่ะ จะบอกให้แต่มันเป็นชุดตรงนี้เป็นชุดครีมแก้ฝ้าเร่งด่วนด่วนยิ่งกว่าบกสนะแต่ถ้าคนไหนอยากใช้เป็นตัวนี้ก็ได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 ้เป็นแล้วเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะ ติดต่อสอบถาม add ไลน์มาส่งแทรกมานะคะส่ง message นะคะส่ง message มาหายายปูส่งแทรกมานะคะ มันเป็นครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งใช้แล้วฝ้าจะหายน่าจะสวยจะใสจะขาวจะเด้งไหม มันเลิศจริงๆนะคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะค่าเป็นตัวที่3นี่ใช้ดีมากเลยใช้แล้วมันหน้านวล หน้านวลหน้านิ่ม มันนิ่มจริงๆหน้าจริงๆนะมันนิ่มมากเลย มันนิ่มแล้วมันขาวมันสวยมันเนียน ดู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 ให้ดีมีอะไรให้ดูสวยมากเลย มีแฟนคลับหมั่นไส้มาละคำก็สวยสองคำก็สวยอ้าวก็เขาฉันสวยเนาะ ก็ฉันสวยฉันก็ว่าฉันสวย เวลาฉันขี้เหร่ฉันก็บอกฉันขี้เหร่ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายคนเราต้องรู้จักรับความจริงมั่ง จริงๆนะไม่ใช่เห็นเขาสวยแล้วอิจฉาเขารับไม่ได้ก็มาด่าเขา ไหม เขาสวยเขาก็บอกว่าเขาสวย ใช่ไหม ลูกสาวอย่างกูยังบอกว่าวิแม่สวยและรวยมากลูกสาวบอก เป็นอย่างนั้นนะเห็นไหม สวยมากเลยจะบอกให้อย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะครีมแก้ฝ้าหัวราคาการันตีเลยของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกานะคะครีมแก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้าแก้ตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวนะคะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าขาวจะพอ add มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สี่เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดกันฝ้ากันความขี้เหร่กันตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวกันน้ำ เข้ามาในหน้าเรา มันกันยิ่งกว่ายันกันผีอีกเห็นไหม <laughs> จริงๆนะไม่ได้พูดนะเรื่องจริงจะบอกให้มันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นครีมกันแดดนะ50 plus มันแบบว่ากันแดดกันน้ำกันฝนสะเทินน้ำสะเทินบกกันความขี้เหร่ใช้แล้วจะสวยหน้าเนียนสวยใส เลิศสแมนแตน สวยมาก ใช้แล้วไม่ต้องแต่งหน้า บอกหลายครั้งแล้วใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวที่ยายชมพูขายอยู่เนี่ยใช้เสร็จตัวนี้ตัวแรกตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามอาบน้ำตอนเช้าก็ถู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 นะคะตัวนี้ตัวที่สี่ตอนเช้าเป็นครีมกันแดดนะใช้ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านหรือว่าไม่ออกจากบ้านก็ใช้ได้แต่ถ้าคนไหนทำงานกลางคืนก็ใช้ตอนกลางคืนก็ได้นะคะมันจะได้แบบว่าไม่แสงไฟไม่กระทบหน้าเรานะคนไหนทำงานกลางคืนน่ะที่แบบว่าอยู่กับจอทีวีหรือไปเต้นเพกเต้นบาร์ทำกลางคืนน่ะใช้ก็ได้ครีมกันแดดมันจะได้แบบว่า แสงไฟแสงอะไรไม่มากระทบหน้าเรา มันได้ปกป้องหน้าเรานะคะโอเคนะคะอย่าลืมนะสั่งมารัวๆนะคะครีมกันแดดเนี่ยเวลาฝนตกมันก็แบบว่าผมเราเปียกแต่หน้าเราไม่เปียก ครีมตัวนี้ไม่ออกจากหน้าจะบอกให้มันดีมันติดดีจริงๆถ้าคนไหนชอบแต่งหน้าไปทำงานใช่ไหมอยากจะแต่งหน้าให้สวยกว่านี้นะให้สวยกว่านี้เนี่ยเราก็แต่งได้ ถ้าเอาครีมอะไรนะครีมรองพื้นหรืออะไรมาประทับหน้าเอาครีมอะไรเนี่ยกัมพูก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเอาครีมอะไรที่มาทาให้แบบว่าสวยๆนะคะยายภูก็ไม่รู้เพราะยายภูแต่งหน้าไม่เป็น ถ้ายายภูแต่งหน้าออกตลกหรือออกทีวีแบบตลกสนุกสนานได้อยู่ ไหม นี่ก็ได้แค่นี้แหละ อันนี้ไม่ได้แต่งแต่ตัวเนี้ยเนี่ยทาบอกหลายครั้งแล้วว่าทาแต่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สามแล้วก็มาตัวนี้แค่นั้นจบ มันก็สวยของมันสวยตามเซ็ตสวยตามวัย อย่าลืมนะคะ add ไลน์มานะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊กโพกอยากเป็นสิวเป็นฝ้าตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวหาย add ไลน์มาหายายชมพู่นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่ทองคำ สบู่ทองคำใช้แล้วจะรวยจะมีทองคำ <laughs> จริงๆเป็นสบู่น้ำผึ้งทองคำ มันหอมมากๆเลยนะคะจะบอกให้มันหอมแบบหอมเหมือนน้ำผึ้งอ่ะหอมเหมือนน้ำผึ้งน้ำมะนาว หอมจริงๆหอมมากเลยใช้เวลาเราอาบน้ำตอนเช้าอ่ะถูสบู่ล้างหน้าก่อนหรือจะอาบทั้งตัวก็ได้ อาบทั้งตัวหรืออาบแต่หน้าก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะมันสวยมันทำให้หน้าเราผิวหน้าเราเนียนทำให้เราผิวเราเนียนนะคะ จะอาบหน้าหรือถูทั้งตัวไม่เป็นไรนะ ขามันดีมากๆเลยนะลองดูถ้าไม่เชื่อถ้าคนไหนใช้แล้วจะรู้มันทำให้หน้าใสหน้าสวยให้ทำให้ผิวเราเนียนนะคะมันสวยมันเป็นสบู่ทองคำน้ำผึ้งแก้สิวแก้ฝ้าแก้กระ แก้ลบรอยตีนการอยเหี่ยวย่นถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยถูๆไถๆในหน้าในตัวเรามันจะทำให้ผิวสวยผิวใสให้แบบตีนกบตีนเขียดตีนกาหายทำให้ฝ้าหายกระหายสิวหายใช้เป็นประจำมันจะเป็นชุดของมันเนี่ยเป็นชุดของมัน เนี่ย5ตัวเนี่ย5ตัวตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4แล้วตัวที่5ตัวนี้ใช้ก่อนใช้เวลาอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะอย่าลืมนะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็มาตัวนี้เป็นตัวทาหน้าครีมทาหน้านะคะทาหน้าตอนเช้าทาหน้าตอนเช้าทาหน้าตอนเช้าทาเสร็จก็มาทาครีมกันแดดนะคะทาครีมกันแดดนะคะ ประเทศกำลังจะว่าประเทศ ป้องกันแสงแดดป้องกันแสงแดดเข้ามากระทบหน้าเราแสงไฟเข้ามากระทบหน้าเรานะคะอย่าลืมนะคะใช้เนี่ย5ตัวตัวนี้มันเป็นครีมเร่งด่วนกำจัดฝ้าเร่งด่วนยิ่งกว่าด่วนบขสอีกอย่าลืมนะคะอย่าลืมทักยายชมพูมา add ไลน์มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนสนใจอยากให้หน้าสวยหน้าใสหน้าหล่อเป็นสิวเป็นฝ้าหายเป็นกระเป็นเกลื้อนหายอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูส่งแทรกมาทักยายชมพูมาใน message นะคะอย่าลืมนะคะอยากสวยอยากหล่ออยากผัวรักผัวหลงอยากเป็นลูกเป็นคนดีนะคะอยากผู้สาวรักผู้สาวหลงอยากแฟนรักแฟนหลงนะคะอยากให้เจ้านายรักเจ้านายหลงใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวนะคะแล้วสวยแน่นอนไม่ผิดหวังนะคะ confirm 1,000,000%ค่ะ